Audio Jungle.
สวัสดีครับวิเคราะห์บอลวันนี้ครับวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็เลือกมาฝาก สาม คู่เน้นๆเหมือนเดิมครับแต่ว่าก่อนอื่นก็ฝากทุกท่านที่เข้ามาติดตามตอนนี้ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็กดติดตามช่องของเราให้ด้วยนะครับส่วนท่านใดต้องการที่จะรับชมรายการมองอย่างเซียนย้อนหลังก็สามารถกดสมัครเป็นสมาชิกช่องได้เลยครับ ตัวแรกวันนี้นะครับเป็นศึกฟุตบอลลีกาสองของเยอรมันครับเกมคู่ระหว่างดุสเซลดอร์ฟพบไกรเทอร์เฟือร์ตลงสนามเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับเจ้าถิ่นดุสเซลดอร์ฟครับลุ้นแชมป์อยู่ในตอนนี้นะครับสามสิบแปดคะแนนส่วนไกรเทอร์เฟือร์ตกลางตารางยี่สิบเก้าคะแนนห้าเกมที่ผ่านมาดุสเซลดอร์ฟชนะสามเสมอสองขณะที่ไกรเทอร์เฟือร์ตชนะสามแล้วก็แพ้สองนะครับเจอกันเกมแรกบ้านไกรเทอร์เฟือร์ตก็เป็นดุสเซลดอร์ฟนะครับบุกชนะได้สองประตูต่อหนึ่งส่วนที่สนามแห่งนี้เมื่อซีซั่นที่แล้วดุสเซลดอร์ฟก็เก็บชัยชนะได้ หนึ่งศูนย์ นะครับวันนี้โจทย์ก็คือให้เจ้าบ้านดุสเซลดอร์ฟหนึ่งประตูเพื่อเฮนะครับก็ดูแลน่าเชียร์นะครับบอลลุ้นแชมป์ในบ้านแข็งแกร่งมากนะครับฟอร์มกำลังดีชนะมาสามจากสี่เกมเจอกับทีมกลางตารางและเกมเยือนไม่ดีด้วยอย่างกอยเทอร์เฟือร์สนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสชนะของเจ้าถิ่นมีสูงมากครับลุ้นประตูสองเฮเต็มๆเชียร์ดุสเซลดอร์ฟครับ คู่ที่สองครับเป็นศึกฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสเกมคู่ระหว่างโมนาโกพบแรงลงสนามเวลา สองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเจ้าถิ่นโมนาโกนะครับสี่สิบคะแนนส่วนแรงยี่สิบสองคะแนนครับห้าเกมที่ผ่านมาโมนาโกชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามส่วนแรงก็ชนะสองแล้วก็แพ้ไปสามนะครับเจอกันเกมแรกของฤดูกาลครับบ้านแรงจบลงด้วยการเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ นะครับแล้วก็คู่นี้เจอกันมาในฟุตบอลถ้วยก็เป็นแรงเอาชนะโมนาโกได้นะครับในช่วงการดวลจุดโทษครับวันนี้โจทย์คือให้โมนาโกต้องบังคับชนะสองประตูสถานเดียวก็ดูแล้วสูงไม่น้อยนะครับฟอร์มช่วงหลังไม่ค่อยดีแถมมาตรฐานคู่นี้ก็มีความใกล้เคียงกันนะครับแม้ว่าอันดับจะห่างกันเยอะนะครับแต่เชื่อว่าแรงสู้ได้ครับแพ้เต็มที่ก็ไม่ขาดโอกาสออกเสมอมีครับคู่นี้เชียร์ไปที่แรงส่วนคู่ที่สามเป็นศึกฟุตบอลลาลิกาสเปนเกมคู่ระหว่างเรอัลบายาโดลิดพบกับลาสพาลมัส ลงสนามเวลา สามนาฬิกาตรงครับเจ้าถิ่นเรอัลบายาโดลิดนะครับก็เป็นทีมบ๊วยเลยครับสิบห้าคะแนนส่วนลาสพาลมัสมียี่สิบสามคะแนนนะครับห้าเกมหลังของทั้งคู่เจ้าบ้านแพ้มาห้าเกมติดครับส่วนทีมเยือนแพ้มาสี่เกมติดนะครับเจอกันนัดแรกบ้านลาสพาลมัสเป็นลาสพาลมัสชนะได้นะครับสองประตูต่อหนึ่งในรูปเกมที่สูสีกันมากๆครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เนี่ย ก็ยังมองว่าใกล้เคียงกันนะครับตามโจทย์วันนี้ให้ทางทีมเยือนลาสพาลมัสบุกมาเหนือกว่าเล็กน้อยนะครับก็น่าเชียร์เจ้าบ้านเรอัลบายาโดลิดนะครับเกมนี้สู้ได้นะครับอย่างน้อยไม่แพ้ครับเลือกเจ้าถิ่นครับ ก็เป็นทั้งสามคู่ในวันนี้ที่เรามาฝากกันนะครับขอให้โชคดีทุกท่านครับพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่สวัสดีครับ